ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ตอนนี้ข้าพเจ้าเดินทางเข้ามาเนาะ จังหวัดเพชรบุรี เข้ามาในจังหวัดเพชรบุรีแล้ว สิมุ่งหน้าไปเมือง ใจกลางเมืองเพชรบุรีพุ้นแหละ เดี๋ยวนี้มาฮอดอำเภอแก่งคอยนี่แหละ อำเภอแก่งคอยนี่จะต้องได้อันนั้นเด้อท่านผู้ชม ต้องได้ซิกซ้ายเนาะ ซิกซ้ายไป แล้วมีอันถนนยกระดับไป แล้วก็ไปทางเนาะ ซิกซ้ายแล้วก็ขวา เข้าไปขวานี่ สิไปอำเภอแก่งคอย คันไปซื่อไปเพชรบุรี ไปชะอำ นี่ท่านผู้ชม เพชรบุรีไปชะอำ ไปซื่อนี่นะ เพราะว่าชิดซ้ายแล้วข้ามตามสะพานยกระดับหั้นนะ แล้วสิไปอำเภอแก่งคอยนี่นะ นี่ขาวๆ นี่นะ คันไปซื่อเนี่ยไปเพชรบุรี หรือว่าไปชะอำ เพชรบุรีหมายความเข้าไปในเมืองเพชรบุรีเนาะ แล้วก็ไปชะอำ อำเภอชะอำเนาะ ท่านผู้ชมเบิ่งไปเบิ่งไปเนาะ เดินทางมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ เวลาบ่ายแก่ๆ 4 โมงเนาะ ของวันที่ 24 เดือนกรกฎาคม ปี 2022 พุทธศักราช 2565 เนาะ เจ้ากำลังสิมุ่งหน้าเข้าไปพุ้นแหละ ในเมืองเพชรบุรีพุ้นแหละ ใจกลางเมืองเพชรบุรีพุ้นแหละเนาะ พอดีมันฝนตกเนาะ มื้อเช้านี้เนาะ หว่างมื้อเช้าดอก หว่างสวย หว่างเที่ยงหั่นฝนตก อยู่กรุงเทพฯ ฝนตก ออกมาได้ประมาณเนี่ย 2-3 ชั่วโมง แดดออกบักแจ้งๆ นี่นะ โอ้ อาบน้ำทะเลนี่คักว่าคัก อันนี้ท่านผู้ชม ใกล้สิฮอดทะเลเด้เนาะ ท่านผู้ชม นี่ ทางสีแดงเพิ่นหมายถึงว่าเป็นทางโค้ง ให้พากันระมัดระวัง ลดความไวเนาะ เพิ่นก็หมายเตือนไว้เป็นสีแดงไว้นี่นะ คันมีสีแดงแล้วก็ถือว่าเนาะ แล่นไวได้หั้นแหละ เพิ่นก็เตือนเฮา บ่ให้เฮาแล่นไว ย้านเฮาแหกโค้งแหกหยังหั้นละเด้อ ดีแล้วเพิ่นเฮ็ดเตือนไว้หั้นน่ะ เพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุมาเรื่อยๆ แล้วหั้นน่ะ ข้อยขีดหมายไว้บักคักๆ ให้เนาะ กำลังสิมุ่งหน้าเข้าในเมืองแล้วนี่นะท่านผู้ชม เบิ่งไปเบิ่งไป เพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี ท่านผู้ชม ทางซ้ายมือเป็นห้างสรรพสินค้าแมคโคร เเลาะไปเลาะไปท่านผู้ชมเอ้ย เพชรบุรี เพชรบุรี ทางหน้าพุ้นละเหลียวเห็นภูเขาเนาะ มีวัด แม่นละหั่นน่ะ ชมเอ้ย นี่เพชรบุรี อีก 2 กิโลแม่นมุ่งหน้าเข้าไปใจเมือง กลางเมืองเพชรบุรี เขาเจ้าก็สิเลาะ เลาะ เลาะ เลาะตามถนนอันนั้นน่ะ เพชรเกษมก่อน
อีก 3 กิโลเมตร ใช้ทางออกเข้าสู่เพชรบุรี เขาบันไดอิฐ
ก็แล้วก็สิเข้าไป เข้าไปหลาย ได้หลายทางเข้าไปในเมืองนั่นน่ะ ตรงไปเลยก็ได้ แต่ว่าเจ้าก็สิบ่ตรง เคยแล้วไป ให้ไปหลายๆ แบบเนาะ ตรงไปเคยไปแล้ว บัดนี้สิบ่ไป สิเลี้ยวขวาซะก่อน เลี้ยวขวาแล้วค่อยสิแหวกซ้ายเข้าไปในเมือง เพราะในเมืองมันยาวไปเด้อ ยาวเลาะตามทะเล มันแคมทะเลนั่นแหละ ทางหน้าเฮานี่น่ะ มันก็ยาวเลาะไปตามทะเลเด้ เฮ็ดแนวใด นะ เรื่องราวทะเลเริ่มเป็นทะเลทรายนะ ทะเลทรายนะ เริ่มแต่เพชรบุรีนี่แหละไป กลางทั้งด้านหนึ่งหั้นเนาะ ด้านซ้ายมือจะเป็นป่าชายเลนอยู่ เป็นขี้ตมอยู่ หั้นขวามือไปจะเป็นชายหาดเนาะ เห็นบ่ เพชรบุรีจะมีสองอันนั้น สองแคมทะเล ทะเลหนึ่งหั้นจะเป็นชายเลนเนาะ ขี้ตมก็ว่าแม่นล่ะ เบื้องซ้ายมือนี่นะ เบื้องขวามือจะเป็นชายหาดเนาะ จนฮอดชะอำพุ้นล่ะนะ เรื่องราวมันนะเนาะ ทางเบื้องใต้ ทางเบื้องตะเวนออกก็แม่นเริ่มตั้งแต่อันบางแสนหั้นแหล้ว
ใช้ทางออกเข้าสู่เพชรบุรี เขาบันไดอิฐ
เนาะ เริ่มแต่บางแสนไป ก็เป็นชายหาดอันเนาะ บางแสนไปเนาะ หาตะเวนออกหั้นนะ ก่อนสิฮอดบางแสนมันก็เป็นอันนั้น บางปูสิ มันก็เป็นอันนั้น นั่นแหละ ขี้ตมหั้นแหละ ป่าชายเลนนั่นแหละท่านผู้ชมเนาะ
ใช้ทางออกเข้าสู่เพชรบุรีแล้วขับต่อไปยังเพชรเกษม
เบิ่งไปเบิ่งไป ท่านผู้ชมนี่นะ เริ่มสิไปเข้าไปในเมือง
อีก 600 เมตร เมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่ 2 แล้ววิ่งต่อไปบนเพชรเกษม
ไปตามนางซีรีบอกนี่แหละ มันจึงค่อยถืกเป๊ะ ซ้ายมือนี่แม่นเขาแหละ ขึ้นไปเนี่ย พระราชวัง พระราชวังละลิงมันก็หลาย ข้าพเจ้าเคยถืกเทื่อหนึ่งเนาะ เอาน้ำเป๊ปซี่จับไปกินนำ ว่าซั่นบ่ มันนวล มันลักมาตีมือข้าพเจ้า <laughs> เนาะ คักปานหยัง <laughs> อันนั้นเรื่องราวมันนะ สิไปอันนั้นมันนะเนาะ เอาเรื่องลิงนี่นะ
ออกจากวงเวียนไปสู่เพชรเกษม อีก 800 เมตรเลี้ยวซ้าย
ฮอดหาดเจ้าสำราญ อีก 19 หลัก ท่านผู้ชม เขาเจ้าก็สิคอยแล่นนี่แหละท่านผู้ชมเอ้ย คอยแล่นคอยไปสิแหละ บ่เคยลืมหนทางเด้ นางสิริบอกแนวใดก็ฟังลาวหั้นแหละ ตามลาว ลาวสิตั๋วไปทางใดก็ให้ลาวตั๋วหั้นนั่นแหละท่านผู้ชม บอก ยังบ่ทันฮอดอีกอยู่หั่นน่ะ โอ้โห ซื่อ
เลี้ยวซ้าย
ເອົາ ຈັກຊິຂ້ອຍລ້ຽວຊ້າຍບ່ອນໃດ? ໂອ້ຍ ກາຍແລ້ວ.
อีก 600 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนราชดำ
ຄັບ
ขับต่อไปบนเพชรเกษมอีก 800 เมตร
ເອົາ ອີກ 800 ເມດ ນີ້ຄ່ອຍໄປບາດນີ້. ໄວຟາຍມັນຊ້າເດ ຊົ່ວເຮົາຮູ້ ນັ້ນແຫຼະນະ <laughs> ຄ່ອຍ 500 ແມັດ. ໃຈເຢັນໆ ປານນ້ຳລວກໄກ່ ທ່ານຜູ້ຊົມ.
อีก 300 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนราชดำริ
ຕົງໄປແມ່ນໂຮງພະຍາບານກຸງເທບ ຊ້າຍມືໃນສະຖານີໄຟຟ້າເນາະ.
เลี้ยวซ้าย
ເກືອບອີກ.
อีก 200 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนราชดำเนิน เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนราชดำเนิน
ຖະໜົນລາຊະດຳເນີນ ທ່ານຜູ້ຊົມ ໃຈເຢັນໆ ໃຈເຢັນໆ. ສະຫະກອນກະເສດເມືອງເພັດຊະບູລີຈຳກັດ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ຖະໜົນລາຊະດຳເນີນ ທ່ານຜູ້ຊົມ.
ขับต่อไปบนถนนราชดำเนินอีก 800 เมตร อีก 500 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ຄ່ອຍໆ ໃຈເຢັນໆ ປານນ້ຳລວກໄກ່.
ຊື່ວ່າຈັ່งใดก็ลืมอีกละ
ນິກິວາອິ.
ກິວາອິ ກິວາອິ. ລ້ຽວໄດ້ບໍ່? ເບິ່ງໃຫ້ເດີ ນິກິວາອິ.
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ເອີ ນີ້ຕິບໍ?
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍມາບອກ ເອີ ນີ້ຕິບໍ ຊັ້ນ. ໂອ້ຍ ເບິດຫັ້ນແຫຼະ ກາຍມາລະ.
ເປັນໄປລ້ຽວເອົາ ຫັ້ນແຫຼະ.
ເຮົາຄືມາເປັນຫຍັງ ດຽວເພິ່ນຂອງໂຮງຮຽນ ມັນຮູ້ໄວ້
ເອີ ນີ້ວ່າການໄຟຟ້າ.
ນີ້ເຂົ້າໄປໃນກໍເປັນຕະຫຼາດ.
ໂອ້ຍ ຕັ້ງທ່າກ່ອນຊັ້ນນະ. ເອົາ ຢຸດຕິກ່ອນ.